คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง0789คลิปนี้ยังอยู่ที่เลขดับนะครับเป็นดับบนนะครับ3หลักด้วยกันนะครับหลักร้อย10บนหน่วยบน ให้ไปหลักละ2สูตรนะครับ หมดก่อนนะครับดับหลักร้อยนะครับให้เลข3กับเลข5ดับ10บนให้เลข0กับเลข2แล้วก็ดับหน่วยบนนะครับให้เลข1กับเลข2ผลงวดที่ผ่านมานะครับ16ตุลาคม รางวัลที่1นะครับ059 696เลขท้าย2ตัว61หลักร้อย ออกเลข6นะครับ ให้เลข3ไม่มานะครับถูกต้องให้เลข5ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ10บนออกเลข9ให้เลข0ไม่มาถูกต้องให้เลข2ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ ส่วนหน่วยบนนะครับออกเลข6ให้เลข1ไม่มานะครับถูกต้องให้เลข2ก็ไม่มาถูกต้อง ก็เข้ามาด้วยกันครบเลยนะครับทั้ง6สูตร มาดูดับหลักร้อยกันก่อนนะครับสูตรที่1นะครับ ก็เข้ามาด้วยกัน58งวด สูตรก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบน บวก หน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก5ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับดับหลักร้อย59งวดด้วยกันนะครับ สูตรคือ10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก10ล่างบวก6โดยใช้4หลักบวกกันนะครับตามเลขคงที่อีก1ตัว มาดูตัวอย่างกันนะครับงวดวันที่1ตุลานะครับหางวดนี้ ใช้ผลวันที่16กันยาเป็นตัวตั้ง สูตรแรกนะครับ6บวก6บวก8บวก8บวก8รวมมาได้36นะครับ36ไปบวกกับเลขคงที่สูตรแรกคือบวก5 36บวก5คงที่ได้41เลขดับก็ใช้หลักหน่วยนะครับก็เป็นเลข1หาสูตรที่2 4บวก6บวก5บวก5รวมมาได้20นะครับ20บวกกับ6คงที่ได้26เลขดับก็เป็นเลข6นะครับ สูตรที่1นะครับได้เลข1สูตรที่2ได้เลข6ไปดูกันนะครับ1ตุลาคม หลักร้อยเลข9นะครับตัวนี้ ให้เลข1ไม่มานะครับถูกต้อง ให้เลข6ก็ไม่มาเหมือนกันนะครับของเลข9นะครับ ก็เข้ามาด้วยกันทั้ง2สูตร มาต่อกันที่งวดวันที่16ตุลาคมนะครับใช้วันที่1ตุลาคมเป็นตัวตั้ง9บวก8บวก7บวก7บวก7รวมกันได้38นะครับ38ไปบวกกับเลขคงที่เลข5 38บวก5คงที่ได้43เลขดับก็เป็นเลข3สูตรที่2นะครับ7บวก8บวก7บวก7 1ได้29นะครับ29บวกกับ6คงที่ ได้35เลขดับก็เป็นเลข5ของงวดที่ผ่านมาที่ให้ไว้นะครับสูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข5ผลวันที่16ตุลาคมรางวัลที่1ออก0 5 9 6 9 6เลขท้าย2ตัว6 1หลักร้อยเลข9เลข6นะมันจะได้9เลข6นะครับหลักร้อยให้เลข3ไม่มา ให้เลข5ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ วันที่1พฤศจิกายนกันเลยนะครับ ใช้วันที่16ตุลาคมเป็นตัวตั้ง วันที่16ตุลานะครับรางวัลที่1ออก0 5 9 6 9 6เลขท้าย2ตัว6 1 6บวก6บวก1บวก1บวก1 6บวก6ได้12บวก1เป็น13บวก1ได้14แล้วก็บวก1 15นะ15บวกกับ5คงที่ได้20เลขดับก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับตัวแรกมาแล้วนะครับ สูตรที่2 9บวก6บวก6บวก6 9บวก6ได้15 15บวก6 21 21บวก6 27 27บวกกับ6คงที่33นะครับ ก็จะเป็นเลข3นะครับตัวที่2สรุปนะครับ ดับหลักร้อย งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2568เป็นเลข0กับเลข3นะครับ ต่อกันที่ดับ10บนนะครับสูตรที่1 65 งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ สูตรที่ใช้ก็คือหลักร้อยบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก0ใช้4หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัว ได้เป็น1เลขดับ ต่อกันที่สูตรที่2นะครับ73งวดด้วยกัน หลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวก8สูตรที่2ใช้3หลักบวกกันตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัวนะครับก็จะได้1เลขดับ สูตรละ1เลขนะครับให้เป็น2สูตรก็ให้ มีด้วยกัน2เลขนะครับบางงวดอาจจะได้ตัวเลขเดียวกันนะครับก็ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ1ตุลาคมหางวดนี้ ใช้วันที่16กันยายนเป็นตัวตั้ง6บวก8บวก8บวก8เหลือมาได้30นะครับ30บวก0คงที่ก็ได้30เลขดับก็เป็นเลข0นะครับหลักหน่วย สูตรที่2นะครับ6บวก4บวก6รวมมาได้16นะครับ16ไปบวกกับเลขคงที่สูตรนี้คือบวก8 16บวก8คงที่24เลขดับก็เป็นเลข4นะครับ ดับ10บนนะครับสูตรแรกได้เลข0สูตรที่2ได้เลข4ไปดูผลกันนะครับ1ตุลาคม10บนออกเลข7นะครับ ให้เลข0ไม่มา ให้เลข4ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ16ตุลาคมนะครับ ใช้วันที่1ตุลาคมเป็นตัวตั้ง9บวก7บวก7บวก7รวมมาได้30นะครับ30บวกกับ0คงที่ ก็ได้30นะครับเลขดับก็เป็นเลข0 สูตรที่2 9บวก7บวก8รวมกันได้24 24บวก8คงที่ได้32เลขดับก็เป็นเลข2นะครับ0กับ2นะครับงวดนี้ไปดูผลกันนะครับ16ตุลาคม วันที่1นะครับ0 5 9 6 9 6เลขท้าย2ตัว6 1 10บน ออกเลข9นะครับ ให้เลข0ไม่มานะครับถูกต้องให้เลข2ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ ก็เข้ามาด้วยกันทั้ง2สูตรนะครับมาใช้กันต่อนะครับงวดวันที่1พฤศจิกายน ใช้ผลวันที่16ตุลาคมเป็นตัวตั้ง วันที่1นะครับ0 5 9 6 9 6เลขท้าย2ตัว6 1 6บวก1บวก1บวก1 6บวก1ได้7 7บวก1 8 8บวก1ได้9 9บวก0คงที่ได้9นะครับ มาแล้วนะครับเลขดับตัวแรกนะครับเลข9ต่อไปสูตรที่2 6บวก9บวก6 6บวก9ได้15 15บวก6 21นะครับ21บวกกับ8คงที่ได้29สูตรที่2ก็เลข9นะครับ สรุปนะครับ ดับ10บน งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2568 2สูตรนะครับได้เลขเดียวกันก็เป็นเลข9นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ต่อกันที่ดับหน่วยบน สูตรที่1 59งวดด้วยกันนะครับสูตรนี้ สูตรคือหลักร้อยบวก10บนบวก10บนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก10 5หลักบวกกันนะครับสูตรนี้ตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัว ต่อไปสูตรที่2นะครับ60งวดด้วยกัน 4 หลักนะครับ หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวก1 4 หลักบวกกันตามด้วยเลขคงที่อีก1ตัวก็จะได้ มาดูตัวอย่างกันนะครับดับหน่วยบนนะครับหางวดวันที่1ตุลาคมจาก2สูตรที่ให้ไป ใช้วันที่16กันยาเป็นตัวตั้ง6บวก4บวก4บวก8บวก8เหลือมาได้30นะครับ30ไปบวกกับเลขคงที่นะครับเลข4 30บวก4คงที่ได้34เลขดับก็เป็นเลข4นะครับ สูตรที่2 6บวก6บวก8บวก8 6บวก6เป็น12 12บวก8 20 20บวก8ได้28 28บวกกับ1คงที่ได้29เลขดับตัวที่2ก็เป็นหลักหน่วยนะครับใช้เลข9นะครับ4กับ9นะครับงวดนี้1ตุลาคมไปดูผลนะครับ หน่วยบน เลข8นะครับหน่วยบน ให้เลข4ไม่มา ให้เลข9ก็ไม่มาถูกต้องนะครับ หาวันที่16ตุลาคมกันนะครับจาก2สูตรนี้ ใช้ผลวันที่1ตุลานะครับเป็นตัวตั้ง9บวก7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 หลักไหนกันบ้างนะครับเลข7เยอะนะครับตามลูกศรเลยนะครับ ลงมาได้37 37บวกกับ4คงที่41เลขดับก็เป็นเลข ต่อไปนะครับ9บวก8บวก7บวก7ลงมาได้31นะครับ31บวกกับ1คงที่32เลขดับก็เป็นเลข2 1กับ2นะครับงวดวันที่16ตุลาคม ออกเลข6นะครับ หน่วยบนออกเลข6ให้เลข1ไม่มาถูกต้องให้เลข2ก็ไม่มา ถูกต้องนะครับสองสูตรนี้ก็มาใช้กันหาวันที่1พฤศจิกายนกันต่อนะครับใช้ผลที่1ผลที่16ตุลานะครับเป็นตัวตั้ง 6บวก9บวก9บวก1บวก1 6บวก9ได้15 9บวก1ได้10 10บวก15เป็น25บวก1ได้20 26บวก4คงที่30นะครับ เลขดับก็เป็นเลข0นะครับตัวแรก หาสูตรที่2 6บวก6บวก1บวก1 6บวก6 12บวก1ได้13บวก1ได้14 14บวก1คงที่ได้15เลขดับก็เป็นเลข5นะครับ สรุปนะครับดับหน่วยบน1พฤศจิกายนนะครับ2568เป็นเลข0กับเลข5นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับเลขดับนะครับ นำไปตัดนะครับตัวเลขที่คิดว่าไม่มาไม่ออกนะครับตัดทิ้ง ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับอยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ